จริงๆประเด็นนี้ดีนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมแบบเคย เคยตั้งคำถามแล้วกัน แล้วก็โชคดีที่อ่ะผมอาจจะมีโอกาสแบบได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเนอะ เอาเรื่องของน้ำเกลือก่อน ประเด็นตรงเนี้ยคือมันมีอยู่ ประมาณสองครั้งที่มีเอ่อพี่ คือผมก็เปิดเปิดกลุ่มสมาธินี่แหละ แล้วก็มีพี่คนนึงที่เขาแบบ มาฟังผมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกแบบ โอเคใช่ไหม เขาก็ inbox มาหาผม เขาก็บอกว่าเออ อยากจะชวนมาลองนั่งห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องแบบห้องพลังงานเลยนะ เป็นห้องที่แบบที่ผมเคยอาจจะเคยมาเล่าให้ฟังอยู่ใน TikTok อะ ถ้าใครติดตามจะเห็นผมมาเล่า แต่ว่าคลิปนั้นคนไม่ได้ดูเยอะเท่าไหร่ แต่ว่า โดยหลักการเนี่ยตัวห้องมันก็จะเป็นเหมือนคลื่น คลื่นพลังงาน คลื่นพลังงานอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นสนามแม่เหล็กหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ที่เขาทำมาเนี่ย เพื่อที่จะเอาพลังงานดีๆอยู่ในห้องนั้นแล้วกัน มันจะมีตัวกำเนิดพลังงานอยู่ หน้าที่ของเราก็คือเราก็เอาตัวเราเนี่ยเข้าไป เข้าไปนั่งอยู่ในห้องนั้นเฉยๆ จะเข้าไปนั่งทำสมาธิ หรือจะไปนั่งหลับก็ได้ เก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ผ่อนคลายสบายๆ ผมไปห้องนี้มาประมาณสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยตอนไปเริ่มนั่งปุ๊บก็แบบรู้สึกตั้งแต่วันแรกเลย พอไปนั่งปุ๊บแบบ มันมีอาการหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะ เราก็เกิดความรู้สึกปิติง่ายมาก คือเข้าไปปุ๊บแบบเกิดความปิติเลยน้ำตาไหลเลย รู้สึกแบบ เอ่อ เข้าถึงความรักอะไรแบบเนี้ย ก็ อันนี้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะ เดี๋ยวจะสงสัยว่าแบบ เรา เราจะเข้า เอ่อ เท้าความก่อนว่าเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน อันนี้คือผมสัมผัสกับตัวเองจริงๆ แล้วก็ <coughs> ก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาแบบเข้ามาในห้องนี้แล้วเขาก็หลายๆคนก็มีอาการหายจากการเจ็บป่วย ซึ่งพี่ที่เขาทำอ่ะเขาก็เป็นแบบเขาเป็นด็อกเตอร์นะ แล้วเขาก็แบบว่าเหมือนกับทุ่มเททำโปรเจกต์เนี่ย แล้วก็สุดท้ายเขาก็ทำจนสำเร็จอ่ะ แล้วก็ให้คนเขามาลองใช้อะไรเงี้ย ก็มีหลายๆคนดีขึ้น ซึ่งนี้ผมแค่อยากจะบอกว่า พอพี่รักพูดมาเนี่ยผมนึกถึงน้ำเกลือตอนไหนรู้ไหม ถึงตอนน้ำเกลือตอนที่ว่าพอออกจากห้องนี้เสร็จอ่ะ เรานั่งอยู่ประมาณสองชั่วโมง พอกลับบ้านปุ๊บเขาก็บอกว่าตอนกลับอ่ะเอาน้ำเกลือ ล้าง เอ่อ แช่เท้าในน้ำเกลือ ประมาณสักสิบห้านาที ถึงประมาณเหนือ เหนือ เหนือตาตุ่มขึ้นมาหน่อย ก็เพื่อเคลียร์แบบประจุที่เป็นพลังงานลบนั่นแหละออกไป ก็เลยพอพี่รักพูดมาก็เลยนึกถึงคำนี้ขึ้นมาได้ ก็เลย เอ่อ ไอตอนต้นที่คุยเรื่องพลังงานก็คืออันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะว่า เดี๋ยวนี้มัน มัน มัน มันเราไม่ได้มีการปกปิดเรื่องพลังงานแล้วอะ มันสามารถพิสูจน์ได้แล้ว แล้วก็สามารถวัดระดับ พลังงานของตัวเองได้ ออร่าของตัวเองได้ หรืออะไรต่างๆ ซึ่งผมก็ไปวัดมาแล้วนะ เออ ก็วันนั้นเขาก็พี่ เอ่อ ที่ ที่ เขาชื่อสถาบัน เอ่อ บิง บิงโก บิงโก for Brain นะครับ อยู่แถวศรีนครินทร์นี้ ผมก็ไปลอง เอ่อ ไปก็วัดคลื่นพลังงานอะไรเงี้ย จบ ทีนี้พอมาเรื่องของน้ำเกลือนะ เขาก็ล้างประจุที่ไม่ดีออก อ่ะ อันนี้ก็จบไป ผมทำแบบนี้ประมาณสองครั้ง ทีนี้ ถามว่ามันได้จริงไหมใช่ไหม คือผมอะไม่รู้หลักการจริงๆ ไม่ได้ไม่คือไม่ได้แบบว่าศึกษาทางเรื่องนี้แบบลึกซึ้ง ไม่รู้จริงๆว่า เอ่อ มัน เอ่อ ได้ผลมากน้อยแค่ไหน แต่ก็เห็นหลายๆ หลายๆครูหลายๆโค้ชที่เขาทำกัน ซึ่งผมก็มองว่ามันก็คงมีส่วนแหละ เพราะว่า เกลือเนอะ ตามที่เราเข้าใจอะ ที่ผ่านมาใน ใน ในวงการของการทำอาหาร ในวงการของการทำอะไรต่างๆ ที่แบบเอาไว้ล้าง เอาไว้ทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจว่าจริงๆแล้ว ถ้าเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้คือพลังงานใช่ไหม เกลือก็มีประจุประจุหนึ่ง เขาก็สามารถที่จะไปกำจัดประจุประจุหนึ่งของ ของ ของตัวเราได้ หรือพลังงานของเราได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดง่ายๆเหมือนมนุษย์ก็ยังบริโภคเกลือถูกไหม การล้างก็ถือว่าน่าจะใช้ได้เช่นกัน อ่ะ ไม่แน่ใจพี่รักเข้าใจไหม เดี๋ยวจะเข้าประเด็นต่อไป ไอ้สองประเด็นนี้เข้าใจไหม
ครับว่ามันมันมันลดได้แต่ว่าผมยังไม่เคยทำแล้วก็
อ่ะ
อันนี้ไอ้รายละเอียดเกี่ยวว่ามันใช้มากน้อยเท่าไหร่ความเข้มข้นเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ไปศึกษาดู
อันนี้ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือเพิ่งเคยทำเหมือนกัน ก็ประมาณสองครั้งที่ผ่านมานะครับ ส่วนจะใช้วิธีการอะไรยังไงเนี่ย อาจจะต้องไปศึกษาลงรายละเอียดดู อันนี้คือแบบเล่าจากประสบการณ์ที่ผมอาจจะเคย เคยผ่านตรงนี้มา ส่วน คำถามสุดท้ายที่ถามว่า เรา เอ่อ เรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งใช่ไหม การแบบเอาเท้าไป ล้างน้ำเกลืออย่างเงี้ย มันจะเป็นการทำให้พระรัตนตรัยขาดหรือเปล่า ซึ่งตรงเนี้ย ผมโชคดีที่มีโอกาสได้ฟังพระอาจารย์ต้นนะ ท่านก็บอกไว้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือเรา เราสามารถที่จะทำสิ่งอื่นๆได้ตามปกตินะ แต่เราดูเจตนาเราเป็นหลัก เจตนาเนี่ยคืออย่าง เอ่อ การที่เราจะเป็นพระโสดาบันได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ ที่หนึ่งในสามนะ สิ่งที่ต้องมีจะมีสิ่งหนึ่งที่พูดว่าต้องไม่มี เอ่อ ความนับถือผิดอย่างงมงาย คือศีลปตปามาส คือการถือผิดอย่างงมงายคืออะไร ที่ผมเคยบอกมาตลอดเลยว่า พระอาจารย์ต้นท่านก็สอนให้เราเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นพุทธแท้นะว่าเราจะไม่ยึดรูปสักการะ เราจะ ถ้าเรา ถ้าเรายึดรูปสักการะปุ๊บ ก็เท่ากับว่าการระลึกถึงพระรัตนตรัยได้ขาดลงแล้ว ก็คือตามบทที่เราท่องอะว่าที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีถูกไหม พระพุทธคือที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรม แล้วก็พระสงฆ์คือที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ดังนั้น ถามว่าเดินเดินไปวัดอะ ไหว้พระได้ไหม ไหว้ได้นะ แต่เราไหว้ด้วยอะไร ต้องถามตัวเองให้เคลียร์ก่อน เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ เจตนาทางพุทธจะเน้นเรื่องเจตนามาก เจตนาจะเป็นแบบหลักใหญ่ใจความใน ใน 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 ในศาสนาพุทธเลยว่า การกระทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนที่ เรา เราฆ่าสัตว์อ่ะ เราสมมติเราเหยียบมดแล้วกัน แต่เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่ได้เจตนา มันก็เป็นอโหสิกรรมถูกไหม มันก็จะไม่มีกรรมเกิดขึ้นติด ติดตามเราไป แต่ถ้าเกิด อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบมีเจตนา ที่จะทำอ่ะ ถึงแม้เรายังไม่ได้ทำจริงๆอ่ะ อันนั้นก็ถือว่ามันเกิดกรรมแล้วถูกไหม คือเรามีเจตนายก ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะทำร้ายคนคนนึงมากๆอ่ะ แต่แบบเรายังสบช่องไม่ได้ ยังหาโอกาสไม่ได้ ยังไม่ได้ทำสักที ตอนนั้นบาปมันเกิดในใจแล้วถูกไหม คือมันคิดแล้วไง เราเกิดกระบวนการคิดแล้วว่าเฮ้ยเราตั้งใจจะทำ เรามีเจตนาที่ทำสิ่งนี้นะ ดังนั้นเนี่ย ที่บอกว่าทาง ทางศาสนาพุทธก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเจตนาเป็นหลักก็คือ ใจของเราเนี่ยแหละ ว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำอะไร เพราะฉะนั้น การที่เราย้อนกลับมาตอนที่เราเดินไปวัด แล้วเราเจอพระเราไหว้เนี่ย อยู่ที่ว่าเรา เรากราบ รูปสักการะ เรากราบแล้วตอนเรากราบเรานึกถึงอะไร ถ้าเรากราบแล้วเรานึกถึงพระรัตนตรัย อ๋อ โอเค เราเป็น เราเป็นชาวพุทธถูกไหม เรานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งนี้ทำให้เรานึกถึง องคุณของพระรัตนตรัย อะไรก็ว่าไปถูกไหม อันเนี้ยไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากราบ แล้วเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าการกราบครั้งเนี้ยมันเป็นไปเพื่อ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราต้องการ ปรารถนาให้ รูปปั้นหรือพระพุทธรูปนั้น ให้อะไรบางอย่างกับเรา อ่า ถ้าเป็นแบบเนี้ยพระรัตนตรัยก็จะขาด ก็ ก็คือทางใน ใน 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 ในทางของพุทธศาสนาเนี่ย เราจะ เราจะเว้นจากศีลปตปามาสถูกไหม ความถือผิดอย่างงมงาย หากเราต้องการที่จะไปเส้นทางนี้ เราก็ต้องมี เราท่องอยู่ทุกวันถูกไหม เราบอกอยู่ทุกวันว่าเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามมีที่พึ่งอื่นนอกเหนือจากพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยก็จะไม่ใช่ที่พึ่งของเราแล้วไง ก็จะขาด อืม ทีนี้กลับมาที่เรื่องเกลือ เกลือเนี่ย ถ้าเราใช้ไปเพื่ออ่ะ ต้องการที่จะเคลียร์พลังงานลบ ต้องการที่จะทำให้เอ่อสุขภาพดี ต้องการทำให้สภาพจิตใจดี ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ แต่ถ้าเรายึดเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่า อู้ต้องเกลือเท่านั้น เกลือคือที่สุด ถูกไหม บูชาเกลืออย่างเงี้ย เกลือเท่านั้นที่จะทำให้เอ่อ อะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม คือเรานับถือ นับถือความเป็นเกลือ ถ้าเรายกย่องความเป็นเกลือนั้น แล้วเราก็นับถือด้วย ด้วยความไม่เข้าใจ มันก็จะเกิดความงมงาย สิ่งนี้แหละที่เป็นโทษ อืม นะครับ พอเข้าใจไหมครับพี่รัก อันนี้จากที่ผมเข้าใจนะ
เข้าใจแล้ว อาจารย์ ไปอยู่สรุปอยู่ที่การวางจิตอะเราวางจิตตรงไหน
ใช่ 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 อยู่ที่ อยู่ที่แบบความเข้า ความ ความเข้าใจของเราอะ ความรู้และความเข้าใจของเรา อืม
คือเหมือนเมนแบบฟังก์ชันหลักคือพระรัตนตรัย ไอ้พวกนี้คือเป็นฟังก์ชันเสริม
ก็
ที่เราเรามีก็ได้ไม่มีก็ได้
ใช่ คือ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า จริงๆประเด็นเนี่ยดีนะ แต่หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ก็มี เอ่อ มีคนไปถามพระอาจารย์แหละ บอกว่า เราสามารถมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แล้วเราสามารถ เอ่อ เรียนรู้เรื่องกฏแรงดึงดูดได้ไหม ถามอย่างนี้เลย ท่านก็บอกว่า ก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ ถูกไหม คือไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ อยู่ที่ว่าเราจะวางเจตนาของเราไว้ตรงไหน เออ แต่ถ้าเกิดว่าเรา อันนี้คือผมก็เสริมอะเนอะ ถ้า แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบมาถึงแล้วเราก็แบบรู้สึกว่า เฮ้ย กฏแรงดึงดูดเท่านั้น ถูกไหม เกิดความแบบลุ่มหลง แล้วก็เกิดความ เอ่อ งมงายในกฎกฎนั้นจนแบบเรารู้สึกว่าแบบมันมากจนเกินไปอ่ะ มันก็จะทำให้สิ่งที่เรายึดมั่นคือ คือพระรัตนตรัยเนี่ย เออ คือองคุณของพระพุทธนะ พระพุทธคือการ การ เอ่อ ธาตุรู้ ธาตุตื่นรู้ คือสามสิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่จะพาเราออกจากวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด การพ้นทุกข์ที่แท้จริง การไป เอ่อ นิพพานแบบพระพุทธเจ้า ที่ ที่ ที่ท่านไปแล้วกันนะครับ ตราบใดก็ตามที่เรายังใช้ชีวิตอยู่ในทางโลก เราก็สามารถมีสิ่งเหล่านี้ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายึด ยึด ยึด เขาเรียกว่ายึดเป็นที่พึ่งอ่ะ คือสามารถทำได้ แต่ไม่ได้ทำในลักษณะว่ายึดเป็นที่พึ่ง ถ้ายึดเป็นที่พึ่งอื่น สิ่งที่เราพูดก็จะไม่ใช่ความจริงอีกต่อไป นึกออกไหม สิ่งที่เราบอกว่าที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีอ่ะ ก็จะไม่ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว